นี่คืออุโบสถวัดศรีรัตนธรรมารามจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่นะ ดูแบบยิ่งใหญ่อลังการมากเลยครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูด้วยนะ ว่าด้านบนนั้นเป็นยังไง แม้แต่ยังสร้างไม่เสร็จครับก็เห็นเขาโครงความสวยงามแล้วครับ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูนะครับ บนอุโบสถที่กำลังก่อสร้างนะ เห็นว่ามีความสวยงามเกี่ยวกับภาพจิตรกรรม แล้วก็มีการประดิษฐานพระพุทธรูปไว้ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็สร้างอุโบสถครอบอีกทีหนึ่ง ที่อุโบสถวัดศรีรัตนธรรมารามจังหวัดสมุทรปราการครับ ซึ่งดำริให้สร้างโดยหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโรเนี่ยยังมีการสร้างอุโบสถอยู่นะครับ หลังใหญ่มากครับ แล้วก็มีความสวยงามของภาพจิตรกรรมด้วยนะ แม้ว่ากำลังสร้างก็ยังเห็นความสวยงามแล้วครับ เป็นภาพพุทธประวัตินะฮะเนี่ย
ที่คุณโยมเห็นพระพุทธรูปเบื้องหน้านี้ก็เป็นพระประธานในพระอุโบสถ กลางน้ำของวัดศรีรัตนธรรมาราม เป็นสำริดทั้งองค์ ชื่อว่าพระพุทธสิริรัตนมงคล ก็ที่พระเกศ ของพระประธานก็ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโรได้บรรจุไว้เรียบร้อยแล้ว ข้างก็จะเป็น จิตรกรรมฝาผนังพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็น ชาดก ทศชาติชาดก ส่วนด้านหลัง ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปวาด องค์หลวงปู่มั่นกับองค์พระอาจารย์หลวงพ่อสมเด็จสมัยเป็นหนุ่ม ด้านขวาก็จะเป็นเกี่ยวกับชาติภูมิของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จก็จะมีรูปโยมบิดาโยมมารดาแล้วก็รูปหลวงพ่อสมเด็จสมัยเด็กแล้วก็รูปตาพระขาวที่มารักษาหลวงพ่อสมเด็จสมัยเป็นอัมพาต แล้วก็เป็นพระอุโบสถจะเป็นพระอุโบสถวัดที่จันทบุรี ที่มีหลวงปู่กงมากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จ ร่วมสร้างยุคนั้น ด้านบนก็จะเป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จ ก็จะมีหลวงปู่เสาองค์กลางหลวงปู่มั่นองค์ขวาแล้วก็หลวงปู่กงมาองค์ซ้าย ด้านขวาก็จะเป็นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่เทศเทศรังสีหลวงปู่ฟั่นอาจารย์โรหลวงปู่เทศเทศรังสีด้านขวาก็ถัดจากหลวงปู่คงมาธีรปุญโญก็เป็น พระมหาราชมังคลาจารย์วัดสัมพันธวงศ์แล้วก็สมเด็จ พระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช อุทัยยิทธมหาเถระวัดมกุฏกษัตริยาราม แล้วก็เป็นพระเดชพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม อาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร แถวกลางก็จะเป็นปฐมเหตุของผู้สร้างวัดศรีรัตนธรรมาราม โดยอาจารย์ชูชาติอาจารย์นิพพรคุณเจริญได้ถวายที่ดินจำนวน50 ไร่ แด่สมเด็จพระญาณวชิโรดมอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโรเมื่อ 7 มกราคม 2555
ต้องถือว่าเป็นอุโบสถที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าแล้วเสร็จเนี่ยคงจะมีความสวยงามเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยครับ โอ้โหใหญ่จริงๆนะอลังการเลย